อ้าวเชีย
อ้าวเชียร์ยาว
ร์ยาวๆไป
ไป
ทำงานก็เหนื่อย
เฮ้ยเฮ้ยน้องน้องน้องมานี่มานี่
เฮ้ยน้อง
มานี่ก่อนมานี่มานี่มานี่โอ
วันดีวันดีวันดี
ไม่ได้แล้วต้องลองต้องลอง
้ยมาไม่เจอกันตั้งนาน
เหนื่อยมากเลยเพื่อน
อืม
จะเหนื่อยอะไรเนี่ย
เหนื่อยอะไรวะ
นั่งก่อนนั่งก่อน
โอ้ยเหนื่อยอะไร
นั่งก่อนนั่งก่อน มามา
อะไรเนี่ยให้อะไรไว้เนี่ย
อ๋อบุหรี่ไฟฟ้าไงลองกันไหม
อืมเหม็นไม่เอา
เออลองเถอะนะ
ไม่เอามันเหม็น
ลองก่อนไม่
เอ้ยมันไม่เหม็นหรอกนะ
มันเหม็นอะไร
เหม็น
รู้ไหมว่าอะไรสตรอเบอรี่
ถูก
อ่ะคำหนึ่งคำหนึ่งคำหนึ่ง
อ่า
อ่า
เออมันต้องอย่างนั้นสิวะ
อ่า อืม เพื่อน
เออถูกต้อง
ไงวะ
มองอะไร
บุหรี่ไฟฟ้า หนึ่ง ชิ้นหรือ หนึ่ง พอร์ต จะพบนิโคตินเทียบเท่าบุหรี่ทั่วไปถึง ยี่สิบ ซอง ส่วนความเชื่อในหมู่นักสูบรุ่นเล็กที่ว่าไอระเหยของบุหรี่ไฟฟ้าคือไอน้ำไม่อันตราย แต่ที่จริงแล้วเป็นสารเคมีและโลหะหนักหลายชนิดที่ทำลายสมอง เป็นสารก่อมะเร็งและ พี เอ็ม สองจุดห้า
สูบบุหรี่สูบไปก็ไร้ค่า
สูบบุหรี่สูบไปก็ไร้ค่า
ดื่มสุราดื่มไปก็ไร้ผล
ดื่มสุราดื่มไปก็ไร้ผล
การพนันเล่นไปก็ยากจนเกิดเป็นคนลดละเลิกจากเบิกบาน
ไปก็ยากจน เกิดเป็นคนลดละเลิกจากเบิกบาน